Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I get it, bruh. So don't just let me get it up.
Yeah, let's go.
Yeah, I'm gon' get it up.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. I'm top.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผมนะวันนี้มาสอนคอมโบดาบบิ๊กมัมกันนะครับผมนะกับทุกหมัดกันนะทุกคน โอเค ก็ไปประมาณนี้เลยนะคะผมนะมาก่อนที่เราจะไปดูคอมโบเราไปดูพวก stat แล้วก็ของแต่งกันก่อนเลยดีกว่านะคะผมอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของ stat นะนี่ก็ตามนี้เลยนะคะผมหมัดเลือดแล้วก็ดาบนะคะผมสองพันหมดเลย ส่วนของแต่งเนี่ยเอาเป็นแว่นโดฟานะคะผมเอาบวก stat สายดาบพอได้นะเปอร์เซ็นต์บวก damage โอเค ประมาณนี้นะทุกคน มาทุกคนก็คอมโบตามนี้เลยนะคะผมอ่าก็ถือว่าแรงเลยนะคะผมอ่าเลือดเหลือประมาณเท่าไหร่ตะกี้เลือดเหลือก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะผมถือว่าแรงเลยนะนี่ก็เป็นส่วนของ buff ห้าจุดสี่กับ หก เอ็ม นะคะผมโอ้ถือว่าแรงเลยนะ buff ห่างกันถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน <laughs> อย่างแรงเลยดาบบิ๊กมัมกับหมัดมนุษย์เงือกนะคะผมนะก็หมัดมนุษย์เงือกเนี่ยถือว่าเป็นหมัดที่คู่กับดาบบิ๊กมัมก็พอได้นะคะผมนะเพราะมัน combo ก็ง่ายอยู่ไอ้บ้านทุกคนแล้วก็ยิงอยู่เนี่ยอืม skill C ต่อด้วย skill X ดาบก็ได้นะอ๋อมันก็ combo กันได้ดีเลยสำหรับหมัดมนุษย์เงือกนะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวรอหนึ่ง cooldown ดูดมาแล้วก็ยิง ว่าทุกคนแบบนี้ได้นะครับผมโอเคถือว่าเป็นหมัดที่ combo ได้ดี เออทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปกันเลยนะคะผม นะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะผมนะ let's go อ่าทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดซุปนะคะผมแล้วก็คอมโบตามได้เลย ตรงนี้ผู้ชายด้วยว่าตรงนี้ โอเคมาก็คอมโบตามนี้เลยนะคะผม อ่าเหลือเหลือประมาณเท่าไหร่ เหลือเหลือพันเจ็ดนะคะผมนะทุกคนก็ถือว่าพอได้เลยนะคะผมสำหรับหมัดซุปแล้วก็ดาบบิ๊กมัมนะ อ่า ก็ดาบบิ๊กมัมกับหมัดซุปเนี่ยถือว่าใช้ต่อได้ถือว่าดีอยู่นะคะผมอย่างเช่นแบบนี้ ก็ยิงไปอืม พอได้นะทุกคนคอมโบนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ ก็ skill Z ของดาบบิ๊กมัมเนี่ยมา stun นะคะผมแล้วต่อด้วยบัตร skill Z บัตรซุปได้ แบบนี้เห็นปะ มันก็จะ stun แล้วก็ติด burn นะ ประมาณนี้เลยนะคะผมนะทุกคน อืมบอกกันแรงจัดๆ โอเคเขาบอกว่าได้ดีอยู่แล้วใครอยากไปเล่นก็ไปได้นะคะผม skill ก็ระยะไกลนะทุกคน ไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดูอีกหมัดหนึ่งกันเลยนะคะผม นะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะผม นะ let's go อ่าทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดอิเล็กโตนะคะผมแต่ก็คอมโบตามนี้นะทุกคน โอเคเลือดเหลือประมาณเท่าไหร่ เอาโหขึ้นโคตรสูง เลือดเหลือก็ห้าร้อยแปดสิบนะคะผมก็ถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับบัตรอิเล็กโตแล้วก็ดาบบิ๊กมัม นะ โอเค ก็ดาบบิ๊กมัมเนี่ยก็เป็นดาบที่โหดอยู่นะผมคู่กับบัตรอิเล็กโตก็น่าจะพอได้นะทุกคนเพราะ skill นี่ก็ถือว่าแรง ขึ้นฟ้าเสร็จก็นี่นะคะผม อันนี้มันก็จะโดนยากหน่อยนะคะผมเพราะนั้นแนะนำให้เปิดเคนค้างตอนคอมโบนี้ เพราะจะได้มองศัตรูแล้วก็ยิงโดนนะทุกคน มันจะยากหน่อยนะ เนี่ย ทางมองศัตรูแล้วก็ยิงเห็นป่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะ ปาดไปตายเลย โอเคไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปกันเลยนะคะผม นะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะผม นะทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดมังกรนะคะผม นะก็คาโบตามนี้นะทุกคน โอเคแล้วเหลือประมาณเท่าไหร่ แล้วเหลือก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมก็ถือว่าแรงพอได้แล้วทุกคน นะ ก็ รับดาบบิ๊กมัมกับบัตรมังกรน่ะถือว่าเล่นก็พอได้เลยนะครับผม นะก็จะมีอีก combo หนึ่งนะครับผมนะแต่ combo นี้มันจะโดนยากไปนะครับผมก็คือพอเรา Z ถึงใช่ไหมเราจะได้ดาบบิ๊กมัมนะทุกคนบางครั้งก็อาจจะไม่โดนแบบนี้นะครับผม นะมันเลยยากไปนะ แบบเล็งยากอยู่นะทุกคนบัตรมังกร skill Z แล้วต่อด้วย ผลดาบ skill X บิ๊กมัมเนี่ย โดนยากนะทุกคนเพราะฉะนั้นแนะนำแบบ warp แล้วก็ซีดีกว่านะทุกคน เห็นปะ บางครั้งก็จะเล็งพลาดแบบนี้นะทุกคนเอาโรงงานเกิดเฉยเลย โอเค ปา skill ไปต่อด้วยหมัดมังกรนะครับผม skill โดนยากยาก skill นี้ ว่าจะโดนทะลุมอน เป็นไม่ได้อย่างไรกัน อ่ามาทุกคนก็เดี๋ยว combo นี้ไป พี วี พี เลยนะครับผม นะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผม นะ let's go มาทุกคนเรามา พี วี พี เลยนะครับผมนะหนึ่งสองสาม go เริ่ม อ่าก่อนสำหรับการเล่นบิ๊กมัมเนี่ยก็ต้องกะจังหวะผลมืดดูดมาให้โดนนะครับผมนะ เอ๋เพราะดาบบิ๊กมัมเนี่ย damage ก็โดนง่ายนะ บล็อกใหญ่อยู่ skill Z นะนะ ซูซุย เอาแอร์ไลน์กันอยู่ โอเคมาเริ่มใหม่ หนึ่งสองสาม go ยัง นี่ไงยังตอดยังสวนยังไม่ได้ จะเป็นซูซุยนะประเด็น เฮ้เรามารอเขาจังหวะที่เผลอนะทุกคน การเล่นเซตแบบนี้ เอ้ยเอ้ยโอ้ สวย นี่ไงเนี่ย เปิดเคนละเฮ้ยนี่ไงติด burn บิ๊กบัมไม่ผมไม่ได้โซไปแล้วก็ต่อด้วยซีหมัดมังกร โอ้พลาดเลย เห็นไม่เป็นไรเพราะมันแรงนะทุกคน แบบตอดก็แรงก็ ดาบบิ๊กมัมเนี่ย สวนได้อย่างไรกัน ฮู้เปิดเคน รอจังหวะต่อนะทุกคนจังหวะการเล่นของ ดาบบิ๊กมัม come on โซดิครับ เขาจะเล่นเป็นคอมโบคาบูชาด้วย เพราะนั้นต้องระวังเลยถ้าเกิดเราโดนเราจุก เอาไม่โดน โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดแซดบัตรอุปกรณ์โดนเขาน่าจะตายไปแล้วนะทุกคน ยิงไปสวย โดน อ่ะเดี๋ยวตัวตายซะ อ่ะเรียบร้อยกลายเป็นศพนะคะผม นะ อ่าสำหรับการเล่นดาบบิ๊กมัมเนี่ยคือเราต้องเล่นแบบเออผลมืดดูดนะคะผมแล้วต่อได้ดาบ ก็เล่นง่ายเนาะเซตนี้ อันนี้อะไรอะเออดาบบิ๊กมัมคู่กับบัตรมังกร เล่นง่ายนะคะผมแล้วก็หมัดมนุษย์เงือกด้วย สองเซตนี้เนี่ยถือว่าแรงอยู่นะทุกคนอิเล็กโตด้วย มาซุปก็ได้นะ ยิงไว้ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ต่อยต่อย บอกเลย ว่าโหด โอเค อ่าทุกคนก็มีประมาณนี้นะคะผมนะสำหรับการสอนคอมโบดาบบิ๊กมัมกับทุกหมัดนะคะผม นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยผมตอนนี้ไปครับบ๊ายบาย